สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เป็นแนวทางของวันพุธนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเนาะทั้งในรอบ วี ไอ พี แล้วก็รอบปกตินั้น ก็มาในสายรูดนะครับเนาะส่วน วี ไอ พี มาสายเจาะเนาะปกติมาสายรูดนะครับ เช้านะครับ วี ไอ พี ให้ห้ากับเก้าผลที่ออกสามหนึ่งศูนย์สองแปดนะครับรอบเช้าเนี่ยหลุดไปนะครับ วี ไอ พี ส่วนรอบบ่ายให้สามกับเจ็ดรูดสามผลที่ออกสองแปดสามกับห้าสองใครรูดที่สามนะครับเข้าไปที่สามแปดแปดสามนะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ นะครับอันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกติ ในรอบหุ้นปกตินะครับเช้าเนี่ยผมให้เก้ากับเจ็ดรูดเก้านะครับผลที่ออกนะครับแปดหกหกกับห้าเก้านะครับผม แปดหกหกห้าเก้าเนาะมาเก้าหกให้เราก็ไม่ได้นะครับใครรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่ห้าเก้านะครับเสียดายที่ไม่มีห้าเก้าเนาะมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้ห้ากับเจ็ดผลที่ออก ห้าหนึ่งศูนย์กับศูนย์สามนะครับอันนี้ก็หลุดไปเนาะหลักหนึ่งเนี่ยผมเน้นอยู่นะครับห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่เข้ามา หนึ่งศูนย์เนาะห้าหนึ่งเนี่ยมาอยู่ข้างหน้านะครับน่าเสียดายนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่รอบเช้าสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของนะครับวัน ที่แปดนะครับในรอบ วี ไอ พี เนาะ วันที่แปดในรอบ วี ไอ พี นะครับเช้านะครับผม ในรอบเช้าเนี่ย อืมได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเลขเก้ากับเลขห้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด สามตัวนะครับเก้าห้าสองนะครับผม นะครับอันนี้ในรอบ วี ไอ พี เช้านะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่าย วี ไอ พี นะครับได้เลขแปด กับเลขสองนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดสอง แปดห้า แปดเก้านะครับ สองสาม สองห้า สองเก้า สามตัวสองแปดห้านะครับผม นะครับก็ วี ไอ พี นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบยังไงก็ขอให้มาเฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะ ก็รอบ วี ไอ พี นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกติ ในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆเช้า อืมลืมลืมเขียนรอบปกติเนาะเดี๋ยวพี่ๆบางท่านอาจจะงงนะครับ ในรอบปกตินะครับผมเช้าเนี่ยผมให้ไปที่เลขห้านะครับ กับเลขเจ็ด นะครับผมสายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับสามตัวนะครับผมห้าเจ็ดสี่ อันนี้ในรอบหุ้นเช้านะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แล้วก็ห้าหนึ่ง นะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายได้เด่นเจ็ด กับ เด่นเจ็ดกับเก้านะครับผม สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด สามตัว เจ็ดเก้าสองนะครับผม นะครับแนวทางในรอบหุ้นปกตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก่อนออกไปนะครับแอดขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ